อีกสองสัปดาห์คดีที่พบร่องรอยการฆ่าเผานั่งยางที่จังหวัดอุดรธานีน่าจะคลี่คลายนะครับวันนี้โครงกระดูกมนุษย์ที่พบหลายจุดถูกส่งไปตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ และที่สำคัญคือการพิสูจน์ว่าจะไปตรงกับคดีคนหายในพื้นที่หรือไม่ครับ การตรวจสอบชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ถูกเผานั่งยางบริเวณป่าคำบอนเวียงชัยที่ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีกว่า ยี่สิบ จุดหลังจากพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบและประชุมทีมชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่เพื่อจะติดตามความคืบหน้าคดี เจ้าหน้าที่ได้นำหลักฐานและชิ้นส่วนโครงกระดูกที่พบ แปด จุดส่งตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจคาดว่าจะทราบผลภายในสองสัปดาห์นะครับ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าได้แบ่งทีมพนักงานสอบสวนออกเป็น ยี่สิบสาม สำนวนตามจำนวนจุดที่พบร่องรอยการเผาโดยมีพนักงานสอบสวน สาม ทีมเพื่อให้การทำงานคล่องตัวและรวดเร็วพร้อมกับเปิดรับเรื่องร้องเรียนกรณีญาติของบุคคลสูญหายที่จะเข้ามาแจ้งความจำนงขอตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบกับโครงกระดูกกระดูกพร้อมกับเตรียมสอบคดีคนหายในพื้นที่ทั้งมีทั้งหมด สิบเจ็ด คน
ซากกระดูกมันก็เป็นกระดูกที่ผุกร่อน นะฮะมันมันเก่าแก่มานานแล้วมันก็ต้องดูว่ามันเป็นเถ้าถ่านหรือเป็นผงไหม ถ้ามีไขมีเนื้อเยื่ออะไรที่สามารถจะตรวจพิสูจน์ได้หรือเปล่าก็ต้องให้นักนักวิทยาศาสตร์นะซึ่งเจ้าหน้าที่ ดี เอ็น เอ เขายืนยันอีกที
ค่ะท่านคะหลักฐาน
พอทราบมาเราได้พยานหลักฐานอะไรเลยแล้วเราก็สั่งต่อ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าได้สั่งการให้ตรวจสอบคดีอุ้มฆ่าเผานั่งยางในพื้นที่ย้อนหลังที่มีความชัดเจนสองคดีก็คือคดีนางกุหลาบอินศรีที่ถูกอุ้มฆ่าแต่ไม่พบศพรวมถึงคดีนางบังออนทองอ่อนในทุนเงินกู้ที่ถูกเผานั่งยางและพบว่ามีตำรวจในสถานีตำรวจภูธรบ้านผือเกี่ยวข้องแต่ว่าขาดพยานหลักฐานจึงไม่สามารถจับผู้ก่อเหตุได้ ส่วนคดีอื่นๆต้องรอผลการตรวจชิ้นส่วนโครงกระดูกซึ่งญาติรวมถึงผู้ที่มีเบาะแสสามารถจะเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจได้หากพบว่ามีตำรวจเกี่ยวข้องและมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงก็จะดำเนินคดีถึงที่สุดครับ